เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง คุณผู้ชมครับเห็นภาพเนี้ยอย่านึกว่าตำรวจมาช่วยนายคนนี้เพราะมอเตอร์ไซค์คว่ำนะครับ แต่ไม่ใช่ครับ มอเตอร์ไซค์เนี่ยของตำรวจ ไอ้นี่มันถีบมอเตอร์ไซค์ของตำรวจคว่ำและตำรวจยืนหงอยหงอยหงอยอยู่นั่นแหละครับ มันกล้าดียังไงเอาดูหมดสภาพเลยตำรวจนี่นิ่งเลย อย่างงงนะครับ ที่ตำรวจเขายอมเนี่ยเพราะไอ้เนี่ยมันดมกาวมา มันเมากาว แล้วก็มีอาวุธด้วยครับ เอามาสิมาสิมาสิแน่จริงมาสิไม่มาใช่ไหมนี่เอาหินเขวี้ยงเลยนี่เขวี้ยงอีกทีนึงนี่ มีอะไรไหมมีอะไรไหมตำรวจมีอะไรปะเอาปะเอาปะ หรือจะเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเลิกแล้ว มันไปแล้วรถตำรวจของเรารอดแล้ว ว้ายมันคว้าจอบมา เอามาทำไมวะ อ๋อ เอามาตีรถตำรวจว่าว้ายดูมันทำอะไร ไม่คิดถึงใจเจ้าของรถเขาบ้างมันเจ็บนะเว้ย เป็นตำรวจนะเคยจะขู่เขา ไม่เคยมีใครมาทำอย่างนี้เลยนะเว้ย เอาไงกับมันดีวะเนี่ย เอาแล้วเพื่อนมาแล้ว คราวนี้ได้รู้ฤทธิ์ตำรวจละ เฮ้ย แกทำอะไรวะ แกนับอะไรอ่ะ1 2 3นับทำไม นับทำไม อ๋อ นับว่าจะตีใครก่อนดี ว้ายหนีหนีหนี อุตส่าห์มาซะเยอะเลยวิ่งหนีมันซะอีก เอาไงกับมันดีวะเนี่ย พี่ดูมันทำกับรถผมดิ ตั้งแต่ผมเป็นตำรวจมาไม่เคยมีใครทำกับผมขนาดนี้ เจ็บใจมาก พี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะ ให้มันสตาร์ทรถแล้ว เอาไงดี จะจับมันก็ไม่ได้ มันจะขี่มอเตอร์ไซค์หนีแล้ว เอาไงดี เอาไงดี มันตีมอเตอร์ไซค์ตำรวจซะเละเทะเลยจะปล่อยมันหนีไปเฉยๆได้ยังไง เน่ท่อนสูงที่คิดไว้เรียบร้อยแล้ว มันขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วเอาท่อนสูงกัน ยังไงมันก็ต้องหยุด มันมาไม่ได้อยู่แล้ว น้องอาสาไปดักหน้าไว้เลย รับรองไม่มีใครเจ็บตัว มาแล้วชนปังไม่มีใครเจ็บตัวเลย นอกจากอาสาว้ายดูอีกทีดิ ชนปังมันไม่พุ่งหาใครเลย มันพุ่งหาอาสาคนเดียวเลย ไม่ชัดดูอีกที ปังโอ้ยพี่ไหนบอกไม่มีใครเจ็บตัวไง ผมเจ็บอยู่คนเดียวเนี่ย เอาแล้วจะจับมันได้ยังไงเนี่ย อ๋อ ไม่ต้องมีใครมาจับครับ เพราะมันเจ็บมันจุกทรุดลงไปเองครับ แล้วไอ้ที่จุกเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไร ชนกับอาสาเมื่อกี้เนี่ย โอ้ย เต็มเต็ม ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง